สวัสดี วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยที่ 5 เรื่องการรับหุ้นส่วนใหม่ เขาบอกว่าเมื่อห้างหุ้นส่วนดำเนินกิจการมาระยะเวลาหนึ่ง ห้างอาจมีความจำเป็นจะต้องรับบุคคลภายนอกหรือคนอื่นเข้ามาเป็นหุ้นส่วนใหม่ เนื่องจากห้างต้องการเงินลงทุนเพิ่ม หรือต้องการขยายกิจการ หรือต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาช่วยบริหารงานของห้างหุ้นส่วน นะ โดยต้องได้รับความยินยอมจากผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคน ซึ่งจะมีผลทำให้สัญญาของห้างหุ้นส่วนเดิมสิ้นสุดลง แล้ว ในวันนั้นและต้องทำสัญญาใหม่ โดยจะต้องมีการกำหนดในเรื่องของการแบ่งกำไรของหุ้นส่วนด้วยกันใหม่ การรับหุ้นส่วนใหม่จะมี2วิธีก็คือการรับหุ้นส่วน ใหม่โดยวิธีซื้อส่วนทุนจากหุ้นส่วนเดิม กับการรับหุ้นส่วนใหม่โดยนำเงินสดหรือสินทรัพย์ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่นำเงินสดหรือสินทรัพย์มาลงทุน แต่นี้มาดูวิธีที่1ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ซื้อส่วนทุนจากผู้เป็นหุ้นส่วนเดิม เขาบอกว่าการซื้อส่วนทุนจากผู้เป็นหุ้นส่วนเดิมอาจจะซื้อบางส่วนหรือซื้อทั้งหมด โดยหุ้นส่วนเดิมจะโอนทุนของตนให้กับหุ้นส่วนใหม่ตามอัตราส่วนที่เขาตกลงซื้อ วิธีนี้จะทำให้ทุนของห้างไม่เปลี่ยนแปลง จำนวนเงินที่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่เอามาซื้อเนี่ยอาจจะสูง กว่าทุนที่ได้รับหรือต่ำกว่าทุนที่ได้รับหรือเท่ากับทุนที่ได้รับก็แล้วแต่ ซึ่งไอ้จำนวนเงินที่จ่ายกันเนี่ยห้างจะ ไม่มีการบันทึกบัญชีคือไปจ่ายกันเองข้างนอก แต่ห้างจะบันทึกบัญชีแค่การรับหุ้นส่วนใหม่ก็คือโอนทุนของหุ้นส่วนเดิมไปให้ทุนของหุ้นส่วนใหม่ตามอัตราส่วนที่เขาทำมาซื้อ แต่นี้มาดูกรณีที่1เขาบอกว่าห้างหุ้นส่วนใหม่ซื้อส่วนทุนจากหุ้นส่วนเดิมโดยไม่ต้องปรับปรุงบัญชีเขาบอกว่าผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่อาจจะซื้อส่วนทุนจากหุ้นส่วนเดิม โดยซื้อในราคาทุน หรือสูงกว่าหรือต่ำกว่าการบันทึกบัญชีเหมือนกันหมดไม่ว่าจะจ่ายเงินเท่ากับทุนที่ได้รับหรือสูงกว่าหรือต่ำกว่าบันทึกเหมือนกันหมดนะโดยโอนทุนของหุ้นส่วนเดิมก็ไปเดบิตไปลดยอดทุนหุ้นส่วนเดิมแล้วก็ไป เครดิตทุนของหุ้นส่วนใหม่เท่ากับจำนวนเงิน เท่ากับ ส่วนที่เขาซื้อ เขาซื้อเท่าไหร่แล้วก็โอนให้เขาเท่านั้น ส่วนจำนวนเงินที่ชำระมากกว่าหรือน้อยกว่านั้น ให้นำไปแบ่งกันเองห้างไม่รับผิดชอบด้วยห้างไม่รับรู้ ซึ่งถ้าเขาซื้อสูงหรือซื้อต่ำส่วนที่เกินผู้เป็นหุ้นส่วนที่ขาย ก็จะต้องเอาไปแบ่งกันตามอัตราส่วนที่ตกลงกันไว้เดิม ตัวอย่างเขาบอกว่าโพไผ่เป็นหุ้นส่วนกันมีทุน 40,000 กับ 100,000 ตามลำดับแบ่งกำไร1 ต่อ 2ตกลงรับภูมิเข้าเป็นหุ้นส่วนโดยภูมิซื้อส่วนทุนครึ่งหนึ่ง จากใครจากไผ่ ไผ่ก็มี100,000ครึ่งหนึ่งก็คือเท่าไหร่ 50,000และชำระเงินให้ ซื้อจากใครซื้อจากไผ่ครึ่งหนึ่งและจ่ายเงินให้โพ 50,000 การบันทึกบัญชีจะเป็นดังนี้ เราก็เดบิตทุนคนที่ขายคือใครไผ่เขามี100,000ซื้อครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของแสนก็คือเท่าไหร่ 50,000แล้วก็เครดิตทุนของคนที่เข้ามาซื้อคือทุนภูมิเท่าไหร่ 50,000ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเรารับภูมิเข้ามาเป็นหุ้นส่วนใหม่ ทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนก็จะเปลี่ยนไปนะเอาทุนเดิมก่อนที่จะรับภูมิเข้าเป็นหุ้นส่วนโพเท่าไหร่ 40,000 ไผ่เท่าไหร่ 100,000รวมกันเป็น 140,000พอรับภูมิเข้าเป็นหุ้นส่วน นะเขาซื้อจากไผ่ไผ่โอนให้ 50,000ทุนของไผ่ก็ลดลง 50,000ภูมิก็จะได้เท่าไหร่ 50,000เพราะฉะนั้นเมื่อรับ ภูมิเข้าเป็นหุ้นส่วน ทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนหลังจากรับภูมิโพก็จะเป็น 40,000 ไผ่ก็จะเป็น 50,000 ภูมิก็จะเป็นเท่าไหร่ 50,000นะก็จะได้เท่าไหร่ 140,000ตัวอย่างถัดไปเขาบอกว่าสุดาและสดใสเป็นหุ้นส่วนกันมีทุนเท่ากับ 90,000 และ 120,000 ตามลำดับ แบ่งกำไรในอัตราส่วน2 ต่อ 3ตกลงรับสุดสวยเข้าเป็นหุ้นส่วนโดยสุดสวยซื้อส่วนทุนจากสุดาเศษ1/3และสดใสเศษ1/2โดย สุดสวยจ่ายเงินให้สุดาและสดใส 105,000 รายการในสมุดบัญชีของห้างหุ้นส่วนจะปรากฏเพียงการโอนทุนให้เท่านั้นส่วนเงินห้างไม่รับผิดชอบ เราก็มาบันทึกเขาซื้อส่วนทุนจากใครสุดา เราก็ต้องไปลดยอดทุนสุดาเศษ1/3สุดามีทุนเท่าไหร่ 90,000 เอา 90,000 คูณเศษ1/3 ได้ 30,000 แล้วก็ซื้อจากสดใสก็ไปลดยอดทุนสดใส 120,000 เขาซื้อเท่าไหร่เศษ1/2ครึ่งหนึ่งก็เท่าไหร่ 60,000 แล้วก็เครดิตทุนสุดสวยเท่าไหร่2เด2ตัวนี้บวกกันก็คือ 90,000 เสร็จแล้วหลังจากรับสุดสวยเข้าเป็นหุ้นส่วนทุนของหุ้นส่วนจะเปลี่ยนแปลงไปก็คือทุนเดิมสุดา 90,000 สดใส 120,000 เสร็จแล้วสุดากับสดใสโอนให้สุดสวยคนนี้โอนไป 30,000 คนนี้โอนไป 60,000 คนนี้ได้มา 90,000 เพราะฉะนั้นคนนี้สุดสุดาก็จะเหลือ 60,000 สดใส 60,000 สุดสวยเท่าไหร่ 90,000 ก็เป็น 201,000 เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสุดสวยอาจจะจ่ายเงินให้สุดาและสดใส 90,000 ก็ได้เท่ากับทุนที่เขาได้ใช่ไหมหรืออาจจะมากกว่าหรืออาจจะน้อยกว่าก็ได้แต่การบันทึกบัญชีทำไมก็เหมือนเดิมนี่แหละแต่เงินที่จ่ายน้อยหรือจ่ายเกินมา สุดากับสดใสต้องไปทำไมกันเองแบ่งกันเองโดยแบ่งตามอัตราส่วนกำไรขาดทุนเดิมที่เขาทำไมกันไว้ตกลงกันไว้ นะ อันนี้ในตัวอย่างนี้เขาจ่ายเงินให้เท่าไหร่ 150,000 เราก็มาคำนวณว่าไอ้ 150,000 เนี่ยสุดาจะได้เท่าไหร่สดใสจะได้เท่าไหร่ใช่ไหมจำนวนทุนที่ สุดสวยได้รับโอนจากสุดาเท่าไหร่ 30,000 ได้รับโอนจากสดใสเท่าไหร่ 60,000 เป็น 90,000 นะได้มา 90,000 แต่จ่ายเงินเท่าไหร่ 150,000 จ่ายเกินไปเท่าไหร่ 15,000 เพราะฉะนั้นไอ้ 15,000 ที่เกินมาสองคนสุดากับสดใสไปแบ่งกันตามอัตราส่วนแบ่งกำไร2 ต่อ 3ใช่ไหม2 ต่อ 3เป็น5เอา5หาร 15,000 เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็คือ 3,000 คนนี้ได้ไป2ส่วนก็ 6,000 คนนี้ได้3ส่วนก็ 9,000 เพราะฉะนั้นเงินที่สุดาจะได้รับจากการขายหุ้น ก็จะเป็น 36,000 สดใสก็จะเป็น 69,000 รวมกันเท่ากับเงินที่สุดสวยจ่าย 150,000 เพราะฉะนั้นสรุปว่า 150,000 คนนี้สุดาเอาไป 36,000 สดใสเอาไป 69,000 นะจากตัวอย่างเดิมถ้าสุดสวยจ่ายเงินแค่ 80,000 แต่ละคนจะได้เงินเท่าไหร่ก็เอาจำนวนเงินที่เขาโอนให้ 30,000 กับ 60,000 เป็น 90,000 แต่เขาจ่ายมา8หายไปเท่าไหร่ 11,000 ก็เอา 10,000 มาหักนี่ใส่วงเล็บไว้เป็นตัวหักใช่ไหม 10,000 แบ่งตามอัตราส่วนกำไรขาดทุน2 ต่อ 3ก็เป็น5ส่วน ส่วนหนึ่ง 2,000 ใช่ป่ะคนนี้2ส่วนก็เป็น 4,000 คนนี้3ส่วนก็เป็น 6,000 เอามาลบ คนนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่ 26,000 สุดาสดใสก็เป็น 54,000 รวมกันเป็น 80,000 เพราะฉะนั้นจำนวนเงินที่สุดาจะได้รับจากการขายหุ้นก็คือ 26,000 สดใสจะได้ก็คือ 54,000 นะ แต่นี้เขาบอกว่าการรับโอนหุ้นโดยมีการปรับปรุงบัญชีของห้างหุ้นส่วนก่อน ก็คือถ้าเขาจ่ายเงินสูงหรือต่ำกว่าราคาบัญชี เราต้องไปดูว่ามีสินทรัพย์ หรือสินทรัพย์ของห้างอะตัวไหนบ้างที่มันมีราคาสูงหรือต่ำกว่าความเป็นจริง เราต้องเอาพวกนั้นมาทำไมก่อน ปรับปรุงก่อน ปรับปรุงแล้วก็แบ่งให้หุ้นส่วนเดิมก่อน แล้วถึงจะบันทึกการซื้อส่วนทุนของหุ้นส่วนใหม่ ตัวอย่างเขาว่ายังไง เกษมและสุดาเป็นหุ้นส่วนกัน มีทุน 45,000 กับ 60,000 ตามลำดับแบ่งกำไรขาดทุน 2 ต่อ 3 ตกลงรับอรุณชัยเข้าเป็นหุ้นส่วนใหม่ โดยอรุณชัยซื้อส่วนทุนจากเกษมครึ่งหนึ่ง จากสุดา ดุสิตาเศษ1 ส่วน 3 อรุณชัยจ่ายเงินให้เกษมและดุสิตา 49,875 ก่อนรับหุ้นส่วน ก่อนรับอรุณชัยเข้าเป็นหุ้นส่วนเนี่ยนะ ให้ปรับปรุงสินทรัพย์ให้ถูกต้องเนื่องจากสินค้าตีราคาต่ำไป 7,500 แล้วก็เครื่องใช้สูงไป 1,500 แล้วก็ไปลดยอดค่าเสื่อม 5,250 เราก็มาบันทึกปรับปรุงไอ้สินทรัพย์พวกนี้ก่อนสินค้าตีราคาต่ำไปเราก็ไปเพิ่มที่เดบิตสินค้า 7,500 เครื่องใช้สำนักงานสูงไปก็ไปเอาออก 1,500 ลดยอดค่าเสื่อมราคาสะสม ค่าเสื่อมสะสมอยู่ K ลดออกก็ต้องลดทางด้าน D 5250 เราก็เอา D บวกกันแล้วลบด้วย 1,500 เสร็จแล้วก็ไปทุนให้หุ้นส่วนเดิมคือเกษมกับสุดาตามอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนก็คือ2 ต่อ 3 ก็เป็น 5 ส่วนนะเราก็ลองดูซิมันได้เท่าไหร่ เอา 7,500 บวกกับ 5250 แล้วลบด้วย 1,500 ก็จะเป็น 11,250 หาร 5 ก็จะได้ส่วน 12250 คนแรกเกษมเอาไป 2 ส่วนคูณ 2 เข้าไปได้ 4,500 สุดุสิตา 3 ส่วนคูณ 3 เข้าไปได้ 6750 เสร็จแล้วเราก็มาโอนทุนให้กับอรุณชัยเนี่ย เราก็จะต้องมาหาทุนของเกษมใหม่ เกษม มีทุน 45,000 แล้วนี่เครดิตเพิ่มอีกเท่าไหร่ 4,500 บวกอีก 4,500 เป็น 49,500 นี่ โอนให้เท่าไหร่ เศษ1ส่วน3เหรอเกษม คนแรกเกษมใช่ไหม อรุณชัยซื้อส่วนทุนจากเกษมครึ่งหนึ่งเศษ1ส่วน2 โจทย์มันผิดป่ะเนี่ย ครูลงหาร2สิ24750ครูอ่านโจทย์ผิดป่ะเนี่ย อรุณชัยซื้อส่วนทุนจากเกษม เศษ1/2แสดงว่าโจทย์มันผิดนะเนี่ย1/2แต่เวลามันทำในรายวันมันเป็น1ส่วนอะไร1/3แสดงว่าต้องซื้อทุนจากเกษมตรงนี้ต้องเป็นเศษ1/2แล้วก็ดุสิตาตรงนี้ต้องเป็นเศษ1นี่ต้องเป็นเศษ1/3คนนี้ต้องเป็นเศษ1ส่วนอะไร2โจทย์มันผิดโจทย์มันผิด อันนี้เขาบอกว่าเศษ1/3เอาตามรายวันของมันนะแต่กี้ 45,000 บวกกับ 4,500 หาร3 16,500ไปแก้โจทย์ให้ครูตรงนี้เป็นเศษ1/3อันนี้เป็นเศษ1/2เสร็จแล้วซื้อจากดุสิตาดุสิตา 60,000แล้วก็บวกตรงนี้6750หาร2 33375เสร็จแล้วบวกกันก็จะเป็นทุนที่คนใหม่ชื่ออะไร อรุณชัย เครดิตทุนอรุณชัย49875เท่ากับเงินที่เขาจ่ายไหม49875ก็เสร็จแล้ว นะอันนี้เขาก็ปรับปรุงให้เธอดูเนี่ย 4,500 บวก 45,000 บวก 4,500 ที่ตะกี้ครูคิด คูณได้เศษ1/3ได้บวกกันคูณได้เศษ1/2แสดงว่าโจทย์ข้างบนนี้ผิด นะจากเกษมต้องเป็น1/3จากดุสิตาต้องเป็น1/2นี่ โจทย์มันผิด แต่นี้หลังจากรับหุ้นส่วนแล้วทุนของหุ้นส่วนจะเป็นยังไง หุ้นส่วนเดิมอันนี้ 45,000 นี้ 60,000 รวมเป็น 150,000 เสร็จแล้วตอนที่ปรับปรุงสินทรัพย์ก่อนรับหุ้นส่วนเธอไปเครดิตทุนเกษม 4,500 อีกคนหนึ่ง 6750 เธอก็มาบวกเนี่ยปรับปรุงสินทรัพย์ 4,500 กับ 6750 เป็น 11250 ป่ะ เสร็จแล้วก็บวกกันออกมา 49500 66750 เสร็จแล้วโอนทุนให้อรุณชัยเกษมเศษ1/3ดุสิตา1/2ก็คือรายการที่เธอโอนรายการนี้ 16500 เอาไปลบ 16500 คนนี้เท่าไหร่33375 33375เอา2ตัวบวกกันคนนี้ก็จะได้49875เพราะฉะนั้นหลังจากรับอรุณชัยเข้าเป็นหุ้นส่วนแล้วก็ได้ 33,000 อันนี้33375คนนี้ได้49875ก็เป็น116250เสร็จแล้วเขาบอกว่าเมื่อปรับปรุง บัญชีก่อนรับหุ้นส่วนใหม่แล้วจะทำให้ทุนของห้างหุ้นส่วนใหม่ได้รับ จะทำให้ทุนที่หุ้นส่วนใหม่ได้รับเท่ากับเงินที่เขาทำมาจ่ายแต่ถ้าทุนที่หุ้นส่วนใหม่ได้รับไม่เท่ากับเงินที่เขาจ่ายอาจจะเป็นเพราะห้างมีค่าความนิยมเกิดขึ้นแต่ไม่ได้บันทึกก็ให้ทำมาบันทึกค่าความนิยมก่อนโดยเดบิตค่าความนิยมแล้วไปเครดิตทุนหุ้นส่วนเดิมแล้วค่อยแบ่ง นะ ตัวอย่าง จอยและเอมี่รวมกัน จัดตั้งห้างหุ้นส่วนโดยลงทุนครั้งแรก 50,000 และ 60,000 ตามลำดับแบ่งกำไรขาดทุนเท่ากันต่อมาวันที่ 1 กันยาผู้เป็นหุ้นส่วนตกลงรับโจเข้าเป็นหุ้นส่วนใหม่ก่อนรับหุ้นส่วนใหม่นะห้างตกลงปรับปรุงสินทรัพย์ดังนี้สินค้าตีราคาสูงไปก็ต้องไปเอาออก 2,500 อาคารสำนักงานตีราคาต่ำไปก็ต้องไปเพิ่มเท่าไหร่ 6,000 ตั้งค่าเสื่อมราคาเพิ่มก็ต้องไปเพิ่มเครดิต 500 หลังปรับปรุงสินทรัพย์แล้ว โจอี้ซื้อส่วนทุนจากหุ้นส่วนเดิมคนละ 30% ก็โอนให้เขา 30% โดยจ่ายเงินเท่ากับ 30,300 เธอก็บันทึกปรับปรุงสินทรัพย์ก่อนรับหุ้นส่วนเขาบอกว่าสินค้าตีราคาสูงไปก็ต้องไปเอาออกทางด้านเครดิตเท่าไหร่ 2,500 เครดิตสินค้าออก อาคารสูงไป 6,000 ก็ต้องไปเคอาคารออกเท่าไหร่ ไหนว่าอาคาร อันที่สองเนี่ย 6,000 ใช่ไหมเสร็จแล้วตั้งค่าเสื่อมก็ต้องไปตั้งเพิ่มทางด้านเครดิตนะตั้งค่าเสื่อมเพิ่มก็เพิ่มทางด้านเครดิต เธอก็เอา3ตัวนี้บวกกันเป็น6 7 8เป็น 9,000 9,000 อันนี้กำไรขาดทุนก็แบ่งเท่ากันไหมเนี่ยเขาได้บอกไหม แบ่งกำไรขาดทุนเท่ากันเพราะฉะนั้นเอา 9,000 หาร 2มันเหลือเดบิตเธอก็เดบิตทุนจอยกับทุนเอมี่ 4,500 นะแต่นี้หลังจากที่ ปรับปรุงแล้วเนี่ยทุนคนนี้จะเหลือเท่าไหร่จอยหลังจากปรับปรุง 50,000 ลบ 4,500 เหลือ 44,500 โอนไป 30% ก็คูณ 30% หรือ 30 ส่วนร้อยก็จะได้ 13650 นี่ เสร็จแล้วทุนเอมี่เอา 60,000 ลบ 4,500 ก็จะเหลือ 55,500 โอนไป 30% ก็ 30% ไปคูณก็จะได้ 16650 เธอก็เดบิตทุนจอย 13650 ทุนเอมี่ 16650 เครดิตเป็นทุนโจอี้ 30,300 เท่ากับเงินที่เขามาลงแสดงว่ามีค่าความนิยมไหมไม่มีอ่ะเราก็มาดู อันนี้เขาจะคำนวณว่าหลังจากรับโจอี้เข้าเป็นหุ้นส่วนแล้วแต่ละคนจะมีทุนเท่าไหร่นะทุนเดิมคนนี้ 50,000 คนนี้ 60,000 เสร็จแล้วก็หัก ขาดทุนนะอันนี้ต้องหักนะ เขาเขียนบวกเนี่ยเขียนผิดหักขาดทุนจากการปรับปรุงราคาสินทรัพย์ ก็เอาไปคนละ 4,500 ก็จะเป็น 9,000 ที่เป็นรายการหักเวลาทำใส่วงเล็บให้ครูด้วยใส่วงเล็บ เสร็จแล้วก็จะได้ 45,500 อันนี้ 55,500 เป็น 101,000 เสร็จแล้วโอนทุนให้คนใหม่ ก็คือใครโจอี้ 30% อันนี้ก็จะ 13650 ใส่วงเล็บก็ได้ให้รู้ว่าเป็นตัวหักอันนี้ 16650 ใส่วงเล็บไว้เพราะฉะนั้นคนนี้ก็จะเป็นไม่ต้องใส่วงเล็บเพราะก็จะได้ทุนมา 30,300 เสร็จแล้วเธอก็ใส่วงเล็บเป็นตัวหักใช่ไหม 45,500 ลบ 13650 ก็จะได้ 31850 อันนี้ 55,500 ขอให้ใส่วงเล็บหักก็จะได้ 38850 คนนี้ก็ชักลงมา 30,300 ทุนก็จะเท่าเดิมเห็นไหม 101,000 ก็จะจบแล้วอันนี้คือวิธีอะไร ซื้อส่วนทุน เพราะฉะนั้นสรุปว่าวิธีซื้อส่วนทุนก็คือเดบิตทุนของหุ้นส่วน ที่เขามาซื้อทุนหุ้นส่วนเดิมที่เขามาซื้อเขาซื้อส่วนทุนจากหุ้นส่วนคนไหนเราก็จะเดบิตทุนของคนนั้นตามอัตราส่วนที่เขาซื้อแล้วก็ไปเครดิตทุนหุ้นส่วนใหม่นะส่วนเงินที่เขาจ่ายซื้อเขาจะซื้อสูงซื้อต่ำหรือซื้อเท่ากับราคาบัญชีเราไม่รับรู้ผู้เป็นหุ้นส่วนไปทำไมกันเองข้างนอกไปจ่ายกันเองข้างนอก นะถ้าซื้อสูงเงินที่เกินมาจาก ทุนที่เขาได้อะ ก็ไปแบ่งกับคนที่ขายตามอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุน ถ้าน้อยกว่าก็ไปหัก ตามอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนเหมือนกัน แต่นี้อีกวิธีหนึ่งก็คือก่อนรับหุ้นส่วนใหม่ถ้าสินทรัพย์มันมีราคามูลค่าเปลี่ยนแปลงไปเธอก็ต้องปรับปรุงก่อนแล้วค่อยรับหุ้นส่วนใหม่ แค่นี้